แม่ต้องทิ้งพวกมันไปหาอาหารหลายชั่วโมง บริเวณน้ำท่วมถึงมีอาหารให้ค้นหามากมายตลอดแนวน้ำตื้น ลูกอ๊อดกำลังเปลี่ยนเป็นคางคกขนาดใหญ่และกลายเป็นอาหารเลิศรสในเวลาไม่กี่ชั่วโมง คางคกจำนวนมากมายถูกกิน และนกกระยางที่อิ่มหนำก็มุ่งหน้ากลับรัง แต่เมื่อพวกมันกลับไปถึงรัง ลูกๆไม่ได้อยู่ที่เหมือนตอนจากไป ด้วยแรงอันต้านไม่ได้ของลูกนกที่อยากออกจากรัง ก่อนที่พวกมันจะบินได้ สัญชาตญาณอยู่เหนือความระวัง ซึ่งเป็นความโชคดีของปิรันย่า พวกมันต้องได้กินเนื้อสดๆและพวกมันหิวโหยอยู่เสมอ รอคอยเสมอ ไม่มีผู้ใหญ่ที่จะคอยห้ามการกระทำ ลูกนกกระยางก็ปีนออกไป จนกระทั่งสถานการณ์สิ้นหวังคราวนี้พวกปิรันย่าพร้อมเหนือขึ้นไป นกกระยางตัวอื่นๆดิ้นรนที่จะอยู่บนต้นไม้ พวกมันอาจยังเล็ก แต่ดูจะเป็นสัมผัสรู้ว่ามีอะไรคอยพวก